สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะวันนี้แม่บ้านไซปรัสเข้าไปในเมืองหลวงนะคะ เมืองหลวงของไซปรัสชื่อนิโคเซียนะคะค่ะแล้วแม่บ้านไซปรัสได้ไปนั่งดื่มกาแฟที่ร้านเพิ่งเปิดใหม่ด้วยค่ะเลยเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพนักงานชงกาแฟค่ะค่ะแม่บ้านไซปรัสสั่งเป็นคาปูชิโน่ค่ะ แม่บ้านไซปรัสได้ขออนุญาตพนักงานนะคะค่ะบอกว่าเดี๋ยวฉันขอถ่ายวิดีโอนะคะเขาก็เลยบอกว่าได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของกาแฟคาปูชิโน่ร้อนนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ ค่ะหนึ่งค่ะ มีเนสกาแฟโกลด์นะคะ เขาจะใส่สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วน้ำร้อนค่ะสองนะคะ น้ำร้อนค่ะสองช้อนโต๊ะค่ะสามนมไขมันต่ำนะคะ ก็คือนี่คือเป็นสูตรนะคะ ใส่หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิลิตรค่ะ แล้วก็จะมีผงซินนามอนหรือผงโกโก้นะคะ ก็คือว่าลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบคุณอยากจะใส่อะไรนะคะ ตอนนี้พนักงานก็ได้ทำกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะดูน่าดื่มมากเลยค่ะ ใส่ถ้วยใหญ่ๆด้วยเนาะ แม่บ้านไซปรัสบอกพนักงานว่าเดี๋ยวฉันจะต้องยกกาแฟไปเองใช่ไหมพนักงานบอกไม่ใช่ค่ะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะยกไปให้ที่โต๊ะค่ะ แม่บ้านไซปรัสค่ะมานิโคเซียค่ะมากับเพื่อนสาวนะคะค่ะก็เลยมานั่งดื่มกาแฟด้วยกันค่ะ กาแฟเป็นเครื่องดื่มสังคมนะคะ เวลาพบปะเพื่อนฝูงนะคะ ก็คือเราก็จะไปดื่มกาแฟกันค่ะ นี่คือสังคมของฝรั่งเขานะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีชงกาแฟกันนะคะ ว่าเขาชงกันอย่างไรกาแฟถึงอร่อยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะค่ะชงกาแฟโกลด์เครมานะคะ กับน้ำร้อนนะคะ คนจนเข้ากันดีแล้วก็เทใส่แก้วค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะค่ะเทนมใส่แก้วแล้วอุ่นด้วยไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะ จากนั้นก็คนนมในแก้วค่ะ ขั้นที่สามนะคะค่ะให้ตีนมที่อุ่นค่ะด้วยเครื่องตีฟองนมประมาณสองนาทีนะคะ จนนมขึ้นฟองหนานะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ให้เทนมใส่แก้วกาแฟที่เราเตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนที่ห้าคือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้เราเติมผงซินนามอนหรือผงโกโก้ด้านบนกาแฟนะคะ ก็คือเหยาะเหยาะใส่เข้าไปนะคะ แค่นี้เราก็ได้กาแฟคาปูชิโน่ที่น่าดื่มมากค่ะ เพื่อนท่านไหนว่างค่ะมาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ ร้านกาแฟแห่งนี้เพิ่งเปิดใหม่นะคะค่ะ ดูสะอาดสะอ้านค่ะ น่านั่งมากเลยค่ะ นั่งกันเพลินมากเลยนะคะค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมค่ะ ค่ะแม่บ้านไซปรัสเสนอเรื่องราวจากประเทศไซปรัสนะคะ ขอบคุณมากค่ะ